ด้วยพระเจ้าเสด็จแม่
อธิษฐาน
เมื่อกี้เราลืมร้อง
อธิษฐานต่อเท
เราบอกไม่รู้อ่ะ
วา ให้บุญ นำพา
นั่งไม่ได้หรอก
ให้นั่งได้
จ้างให้มันก็นั่งไม่ได้หรอกเสด็จแม่
ใช่
ถ้ากระหม่อมนั่งไม่ได้มันจะนั่งได้ได้ยังไง
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพ
โอ๊ยจังจ้า ทำไมเมื่อกี้เราก็ทำแบบนี้แล้ว
ก็กระหม่อมไม่รู้ว่ามันต้องทำแบบนี้
องค์พระราชบุตรณรังสรรค์ คือสายเลือดโดยแท้จริงของแผ่นดินศรีนุโร ซึ่งเกิดขึ้นกับองค์หญิงนันทยาและองค์พระราชบุตรภารดร
สงสัยจะเลิกเช้าครับเสด็จแม่ลีลาอยู่ได้
พี่เกเล่นช้า
ชมบทบาทการแสดงของพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ รับบทเป็นองค์พระราชบุตรณรังสรรค์ ในท้องเรื่องบัลลังก์ทรราช
โอ้ย
ช้าพอดีมั้ง
พรุ่งนี้ไปงานไม่ทันแล้ว
ลำไปก็เท่านั้นนะเสด็จแม่ยังไงก็นั่งไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
นี่ก็ล่วงจะลามไปนักหนา
เสด็จแม่คอยดูนะ
บัลลังก์แห่งนี้
ล่วงลงมาแน่
มาดิ มาดิ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย มาดิ